ต้องยอมรับตามตรงครับว่าณช่วงเวลานี้ทางด้านของสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าทีมดังย่านมิดแลนด์ของประเทศอังกฤษ พวกเขานั้นเพิ่งจะทำการตัดสินใจแยกทางกับทางด้านของดีนสมิธเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา หลังจากที่กุนซือชาวอังกฤษรายนี้เขาได้พาทีมแพ้ 5 นัดรวด จนไม่เป็นที่พอใจของบอร์ดบริหารของสิงห์ผงาดจนนำมาซึ่งการแยกทางกันในที่สุด แล้วแน่นอนครับว่าสิ่งที่ทางแอสตันวิลล่าพวกเขานั้นจะเลือกทำต่อ นั่นก็คือการมองหาผู้จัดการทีมคนใหม่เพื่อเข้ามาทดแทนทางด้านของดีนสมิธและก่อนหน้านี้ก็มีหลายคนครับที่บ่อนรับพนันถูกกฎหมายของประเทศอังกฤษได้ตั้งอัตราต่อรองเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นในรายของแฟรงค์ลัมพาร์ด เปาโลฟอนเซกา แคสเปอร์ฮูมาน จอห์นเทอร์รี่ และก็รวมถึงกุนซือที่เป็นตัวเต็งมากที่สุดในตอนนี้อย่างสตีเวน เจอร์ราร์ดครับ และวันนี้ทาง Soccersuck TV จะพาทุกคนนั้นไปดูถึงว่าที่กุนซือใหม่ของแอสตันวิลล่าว่าจากข่าวสารมีมูลมากน้อยแค่ไหนที่ทางสตีวีจีจะได้รับตำแหน่งผู้จัดการทีมของสิงห์ผงาด โดยในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นที่ทราบกันดีครับว่าทางวิลล่าได้ประกาศแยกทางกับดีนสมิธเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และพวกเขาก็กำลังมองหากุนซือคนใหม่เพื่อเข้ามาทดแทนการขาดหายไปของดีนสมิธซึ่งจากก่อนหน้านี้ครับก็ได้มีข่าวลือออกมาอย่างหนาหูเลยว่าทางด้านของแอสตันวิลล่าพวกเขาดูเหมือนจะให้ความสนใจเทรนเนอร์ทีมชาติเบลเยียมอย่างโรเบโตมาร์ติเนสกุนซือชาวสเปนที่เคยมีประสบการณ์ใน PremierLeague ในการคุมเอเวอร์ตันแล้วก็วีแกนแอตแลนติกแต่อย่างไรก็ตามในช่วงที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับตามตรงว่าข่าวของทางด้านโรเบโตมาร์ติเนสก็เริ่มที่จะเงียบหายไป ถึงขั้นที่บ่อนรับพนันถูกกฎหมายจากประเทศอังกฤษไม่ได้เสนอชื่อของเขาให้เข้าเป็น5กุนซือที่มีลุ้นคุมแอสตันวิลล่าแต่ทว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาคนที่มีข่าวพัวพันกับแอสตันวิลล่ามากที่สุดแถมเขายังถูกยกเป็นตัวเต็งอันดับที่1ที่จะได้รับการคุมทีมจากบ่อนรับพนันถูกกฎหมายในอังกฤษก็คือทางด้านของสตีวีจีหรือสตีเวน เจอร์ราร์ดที่ในปัจจุบันครับเขารับงานเป็นผู้จัดการทีมของ Ranger FC ทีมแชมป์เก่าจากศึกสกอตติชพรีเมียร์ชิพเมื่อฤดูกาลก่อน จากผลงานที่ยอดเยี่ยมของสตีเวน เจอร์ราร์ดในลีกฟุตบอลแดนวิสกี้ไม่มีใครปฏิเสธถึงฝีมือของเขาเลยครับว่าอดีตตำนานกัปตันทีมของหงแดงคนนี้คือผู้กอบกู้เรนเจอร์ให้กลับมาทวงความยิ่งใหญ่ในลีกฟุตบอลแดนสกอตแลนด์ได้อีกครั้งและจากการที่เขาพาทีมคว้าแชมป์ลีกสกอตโดยการเป็นแชมป์ไร้พ่ายชื่อเสียงของเจอราร์ดก็ดังมายังลีกสูงสุดของอังกฤษและก็เป็นที่หมายตาของสโมสรในลีกฟุตบอลแดนผู้ดีหลายทีมจนกระทั่งมาถึงณปัจจุบันหลังจากที่ทางดีนสมิธถูกปลดทางด้านของเดลี่เมลสื่อชั้นนำในประเทศอังกฤษก็ได้รายงานว่าฐานะของสโมสรแอสตันวิลล่าพวกเขานั้นเตรียมขออนุญาตสโมสรเรนเจอร์ FC เพื่อที่จะพูดคุยกับกุนซืออย่างสตีเวน เจอร์ราร์ดในการดึงตัวเขาเข้ามาคุมทีมแอสตันวิลล่าเพราะเนื่องจากกลุ่มบอร์ดบริหารของทางแอสตันวิลล่าที่มีเจ้าของร่วมนั่นก็คือนัสซาฟซาวิรีและเวสเอเดนรวมถึง CEO ของสโมสรอย่างคริสเตียนพอสโล ทั้งหมดต่างประทับใจกับผลงานของสตีเวน เจอร์ราร์ดที่สามารถทำเรนเจอร์ให้เป็นทีมไร้พ่ายเมื่อซีซั่นก่อนทั้งนี้ครับฉากสุดท้ายแล้วทางด้านของแอสตันวิลล่าพวกเขาได้รับไฟเขียวจาก The Light Blue ให้เข้าพูดคุยกับทาง Gerrard และยินดีที่จะยอมจ่ายค่าชดเชยให้กับพวกเขาตามจำนวนเงินที่ทางเรนเจอร์นั้นต้องการมันก็อาจจะเป็นไปได้ครับที่เราจะเห็นสตีเวน เจอร์ราร์ดกลับมาใน PremierLeague อีกครั้งในวัย 41 ปีไม่ใช่มาในฐานะนักเตะแต่มาในฐานะกุนซือคนใหม่วัย 41 ปีของสโมสรแอสตันวิลล่าและนี่ครับก็คือทั้งหมดของ Soccersuck TV กับเรื่องราวของสตีเวน เจอร์ราร์ดตัวเต็งกุมบังเหียนสิงห์ผงาด เอาละครับสำหรับวันนี้ Soccersuck TV ต้องลาไปก่อนยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ